สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับเราร้าน PN Motorbike วันนี้เราจัดรถตัวท็อปสุดของร้านมาให้เพิ่งเข้าใหม่นะคะ น้องคันนี้บอกเลยว่าคุ้มๆจุกๆแน่นะคะสำหรับใครที่ชอบ Yamaha X-Max รุ่นนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ วันนี้จะมารีวิวการใช้งานให้ฟังกันคร่าวๆหลังจากที่ได้รับการทดสอบไปแล้วนะคะ รวมถึงวันนี้จะเอามาให้ฟังในส่วนของเสียงเครื่องยนต์ และทดสอบการขับขี่ให้ทุกคนได้ชมกันด้วยค่ะ X-Max ตอบโจทย์มากๆ เพราะว่าแรงดีไม่มีตกรอบจัดเลย ขึ้นดอยสบายมากนะคะ แรงเหลือๆเลย แล้วก็บิดติดมือมาก ไม่อืด ไม่ทำให้รู้สึกว่ารถหนักเลย แล้วก็ที่สำคัญเขามีระบบ Traction Control ที่ช่วยประคองรถขณะขับขี่ เวลาที่เราเลี้ยวหรือว่าฝนตกถนนลื่น หรือว่ามีน้ำขังบริเวณนั้นก็จะช่วยได้ รวมๆแล้วคะแนน 10 เต็ม 10 ให้ 10 เลยค่ะ อยากเป็นเจ้าของ X-Max คันนี้ไม่ยากเลยค่ะ คุณมาดูรถได้เลยที่พิกัดเชียงใหม่นะคะ ร้านอยู่ตรงบ่อหินดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ เพราะฉะนั้นมาดูรถก่อน ชื่นชอบชื่นชมกันให้เต็มที่พอใจซื้อไปได้เลยค่ะ ราคาแบบจุกๆนะคะ คันนี้ปี 2020 นะ โฉมนี้เลยนะ ทุกคนได้ไปในราคาเพียงแค่ 119,000 บาทเท่านั้น แล้วร้านนะคะ มีการฟรีโอนให้ลูกค้ารวมถึงต่อพรบภาษีให้ครบคันเลย รับรองว่าซื้อกับเราปลอดภัยแน่นอนนะคะ คันนี้เด็ดๆเลยใครอยากได้ รีบๆนะคะ เพราะว่าของสวยๆเนี่ยมาแป๊บเดียวแล้วก็หมดตลอด ลูกค้าถามมาเยอะนะคะ มี Xmax ไหมไม่ Xmax ไหมพอมีมาแล้วจังหวะดีๆ แบบนี้ต้องรีบคว้าเอาไว้ค่ะ รีวิวแน่นกันขนาดนี้แล้ว ใครอดใจไม่ไหวอยากจะ CF ผ่าน Facebook Page ได้เลยค่ะ เพราะว่าเรามีบริการจัดส่งฟรี 100 กิโลเมตรนะคะ แต่ถ้าเกินจากนั้นต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการขนส่งให้ทั่วประเทศเลยค่ะ รับรองว่าขนส่งกับเราปลอดภัยแน่นอน แล้วก็สินค้าถึงมือคุณแน่นอนนะคะ ไม่ต้องห่วงเลย ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับคันนี้ แล้วก็ร้าน PN Motorbike เรารับซื้อขายจัดจำหน่าย แล้วก็รับซื้อรับเทิร์นรับปิดไฟแนนซ์ everything ทุกๆ อย่างเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 095 134 9036 หรือจะเป็นอีกเบอร์หนึ่ง 095 314 9544 ก็ได้สามารถ add ไลน์มาได้นะคะ ไม่สะดวกโทร add ไลน์มาเลยค่ะ แล้วสามารถที่จะเข้ามาสอบถามกันได้ไม่ว่าเรื่องไหน คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ